หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง คืนนี้พรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันกันแล้ว ทุกท่านอย่าลืมเผื่อเวลารับชมให้ดี เพราะโปรแกรมน่าสนใจมากๆ ดูยาวตั้งแต่หัวค่ำจนถึงช่วงดึกได้เลย ไล่เรียงโปรแกรมกันสักเล็กน้อยครับ คู่เปิดหัวนั้น 19:30 น.เลสเตอร์เปิดบ้านพบกับเชลซี ช่วง 4 ทุ่มนั้นมีน่าสนใจถึง 3 คู่คือยูไนเต็ดบุกไปเยือนวัตฟอร์ด แอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดกุนซือป้ายแดงพบกับไบรตัน และคู่ที่จะพลาดไม่ได้เช่นเดียวกันคือวูฟพบกับเวสต์แฮมที่กำลังผลงานดี ต่อด้วยช่วงดึกครับเที่ยงคืนครึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลทุกท่านสามารถเกาะติดเกมไปพร้อมกับพวกเราในเกมคู่วัตฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แมนยูสู้ตายทั้งเพจและช่องเช่นเดิมครับบทสัมภาษณ์โอเลกุน่าโซชาก่อนเกมพบวัตฟอร์ดหลังทีมอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีจึงเจอกับสภาวะกดดันแต่เราก็พร้อมจะเผชิญหน้าและสนุกไปกับมันช่วยให้แมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีขึ้นได้นักเตะสามารถใช้แรงกดดันตรงนี้ทำผลงานให้ดีที่สุด การที่ไม่แพ้เกมนอกบ้านยาวนานเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับทีมได้แม้จะเสียสถิติไปแล้วการเจอกับวัตฟอร์ดถือเป็นเกมใหญ่เพราะทุกเกมในพรีเมียร์ลีกสำคัญทั้งหมดนักเตะทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนความคิดไปพวกเขายังรักฟุตบอลต้องการคว้าชัยชนะการเบรกไป 13 วันพวกเขาคิดถึงโอลด์ทราฟฟอร์ดมากๆช่วงเวลาที่พักเบรกนั้นทีมงานสตาฟพยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆผมมั่นใจว่าเราจะได้เห็นอะไรดีๆในเกมกับวัตฟอร์ดแน่นอนโอเล่เผย นักเตะสตาฟตัวผมเองและสโมสรมีเป้าหมายเดียวกันคือพัฒนาทีม เพื่อผลการแข่งขันที่ดีขึ้นพวกเราจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปและกลับมาสร้างความมั่นใจให้ได้อีกครั้ง ตามรายงานจากสื่อหลายสำนักระบุว่าภายในทีมปีศาจแดงได้เกิดการประชุมร่วมกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อพูดคุยและหาทางออกกับผลงานที่ไม่ดีของทีมโดยมีกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์คริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่ แฟร์นันเดส เนมันยามาติช ลุคชอ และวิกตอร์ ลินเดเลิฟร่วมพูดคุย โอเลกุน่าโซชาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ในช่วงโปรแกรมต่อจากนี้ทั้งกับวัตฟอร์ด บียาร์เรอัลและเชลซีบอร์ดบริหารยังให้การสนับสนุนโอเลกุน่าโซชาเบื้องต้นจนจบฤดูกาลแต่ก็ต้องประเมินผลงานเป็นระยะระยะตามความต้องการของแฟนๆริโอเฟร์นานได้เรียกร้องไปยังทีมโค้ชและบอร์ดของยูไนเต็ดให้รีบเซ็นสัญญาจูดเบลลิ่งแฮมกองกลางพรสวรรค์สูงเข้าสู่ทีมให้ได้ กองกลางวัย 18 ปีเป็นนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของยุโรป นับตั้งแต่ย้ายจากเบอร์มิงแฮมไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และมีข่าวว่าเขาสนใจจะกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้ง เรีโอเฟร์นันด์ถูกถามว่ากองกลางคนไหนจะเหมาะกับแมนยูเต็ดมากที่สุด ริโอชี้ไปที่เบลลิงแฮม เขาเป็นนักเตะที่นิสัยดี เล่นตัวรับก็ได้ เล่นเบอร์ 8 หรือ box to box ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงสร้างสรรค์เกมรุกได้ด้วย เขามีความสามารถในทุกบทบาท เขาทำได้ทุกอย่าง ในตลาดตอนนี้มีมิดฟิลด์ที่ทำได้ทั้งการโจมตีและเกมรับไม่มากนัก ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม คุณต้องกล้าที่จะคว้านักเตะแบบเบลลิงแฮมเข้ามา มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกำลังมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่ด้วยเช่นกัน และทีมเสือเหลืองก็ตั้งค่าตัวเขาไว้อยู่ในระดับ 100 ล้านปอนด์ ด้านเอ็มมานูเอล เปอร์ตีพูดถึงข่าวเซียดินซีดานที่เชื่อมโยงกับปีศาจแดง เปอร์ตีที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสของกุนซือระดับท็อปเผยว่า ถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณต้องพูดให้ได้หลายภาษา ผมรู้ว่าซีดานพูดภาษาต่างๆได้ แต่ผมมั่นใจว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่หนึ่งในนั้น มีตัวอย่างมากมายที่เกี่ยวกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของวงการฟุตบอล ในการแต่งตั้งกุนซือที่เหมาะสม การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมาก หากคุณมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสื่อสารไม่ได้นั่นอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ เขากำลังเริ่มเรียนภาษาอังกฤษแล้ว เขารู้ว่ามันสำคัญสำหรับอาชีพ แต่ข่าวที่เชื่อมโยงกับยูไนเต็ดนั้นผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แม้เขาจะเป็นกุนซือระดับ big name แต่เขาก็ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกและมีความเกี่ยวข้องน้อยมากๆ เปอร์ตีเชื่อมั่นว่ายูไนเต็ดจะเป็นเพียง choice ที่ 2 รองจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติฝรั่งเศส หากซีดินซีดานจะรับงานต่อไป ซึ่งมีโอกาสที่ดิดิเย่เดชองจะอำลาตำแหน่งหลังจบฟุตบอลโลกปี 2022 ต่อไปนั้นเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆครับ จากตั้งแต่เยาวชนของทีมที่ไต่เต้าขึ้นมาจนแข็งแกร่ง แม้จะเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลเคยบ่นกับฟอร์มในสนามอยู่บ้าง แต่ก็ทุ่มเททุกครั้งที่ลงเล่น แสดงผลงานอันยอดเยี่ยมตอนถูกยืมตัวไปที่เวสต์แฮม เป็นแข้งตัวหลักของทีมขุนค้อนทำไป 9 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 16 เกม กลับสู่ทีมพร้อมความหวังว่าจะได้โอกาสลงเล่นต่อเนื่อง แต่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เลย ทำไปแล้ว 2 ประตู รายงานจากพอลเฮิร์นนักข่าวระดับสูงของ The Times ยืนยันว่า การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของลินการ์ดกับยูไนเต็ดนั้นล้มเหลว และเขาต้องการย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ตัวรุกวัย 28 ปีพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าดีเกินกว่าจะเป็นตัวสำรองของพวกเรา ใจหายเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านมหาเทพต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เขารักและอยู่กับสโมสรตั้งแต่อายุ 8 ขวบ พรีวิวสั้นๆเกมวัตฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันที่สนามวิคเลตโรดสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีม วัตฟอร์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คนคือคริสเตียนคาบาเซเล่ ฟรานซิสโก เชลลาตา ปีเตอร์ อีเตโบ เคนเซมา และควอดโบบา ขณะที่ยูรายคุชกาติดโทษแบน รวมทั้งโอซานทูฟานนั้นต้องรอประเมินความฟิต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีราเฟลวาลานและเอดิสันคาวานี่สองรายนี้ยังบาดเจ็บอยู่ ขณะที่ปอล ป็อกบาบาดเจ็บไปและติดโทษแบนเกมนี้เป็นเกมสุดท้าย ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเนมาคาชแรดฟอร์ด และลุคชอ 3 รายหลังต้องรอประเมิน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีม วัตฟอร์ดของคลาวดิโอ ลาเนียรี่มาในระบบ 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์กองหลัง 4 คนกิโก้ ฟิมิเนีย เคลกแคทคาร์ด นิโคลัส เอ็นคูลู และแดนนี่โรส กองกลาง 4 คน อิสไมลาซา ทอม เคลเวอรี่ มูซาซิโซโก และเอมมานูเอล เดนิส หน้าต่ำเป็นจาเปรโด หน้าเป้าคือโจชูคิง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชา น่าจะกลับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูดาบิดเดคา กองหลัง 4 คน อารอน วิสซากา วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย และลุคชอ คู่กลางสกอตต์ แม็กโทมิเนมีโอกาสได้จับคู่กับดอนนี่ ฟานเดอเบก ตัวรุก 3 คน เจดอน ซานโช หวังเบียดเมสัน กรีนวูดเป็นตัวจริง ลงยืนปีกขวา หน้าต่ำบูโน่ แฟร์นันเดส ปีกซ้ายเป็นอองโตนี่ มักเซล และหน้าเป้าคือคริสเตียโน โรนัลโด รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น หรือมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนเกม ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่จอห์น มอส ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือเดวิด คูด รายงานจากสื่อที่ไม่ได้อยู่ในระดับสูงมากนักอย่างเดอะมิลเลอร์ แต่ก็ทำให้แฟนๆนั้นได้ใจชื้นและมีความหวัง ระบุว่ามีโอกาสที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีก เกมพบวัตฟอร์ดวันเสาร์ เพราะตัวนักเตะสร้างความประทับใจให้กับทีมโค้ชในการซ้อมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ปอล ป็อกบายังบาดเจ็บ สกอตต์ แม็กโทมิเนมีอาการไวรัสลงคอ แต่ดีขึ้นแล้ว ซึ่งต้องรอประเมินหน้างาน ขณะที่เฟร็ดนั้นเพิ่งเดินทางไกลกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติบราซิล ถือเป็นโอกาสที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกต้องคว้าเอาไว้ครับ ถ้าเขาโชว์ฟอร์มได้ดี แฟนๆ ก็จะมีความสุขมากๆ อีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกพูดถึงด้วยก็คือเนมันยา มาติช ไม่ว่าดอนนี่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตามข่าวหรือไม่ แต่นับตั้งแต่เปิดซีซั่นเขาเป็นมืออาชีพ แฟนๆ ยังให้กำลังใจเขาตลอด หวังว่าการที่โอเลกุนาโซชาได้ไปอยู่กับครอบครัวที่นอร์เวย์ในช่วงพักเบรก จะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดไปได้บ้าง ร่วมเชียร์ปีศาจแดงเข้มๆไปพร้อมๆกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย